Tokyo Revengersตอนที่ 250 ความเดิมจากตอนที่แล้วฮักไคได้คิดแผนแยกพวกไฮทานิออกจากกัน มิซุยะกับฮักไคสามารถเอาชนะพวกไฮทานิได้ จิฟุยุที่สามารถเอาชนะมอจจี้ได้ด้วยหมัดเหวี่ยงเพียงครั้งเดียว ทำให้พวกของแองกี้กับสไมลี่ทึ่งไปเลย ถึงอย่างนั้นจำนวนของโตเกียวมันจิไคก็น้อยกว่าอยู่ดี ถ้าเกิดว่าล้มลงไปคนหนึ่งสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไปเลยทันที ศึกการต่อสู้ระหว่างทาเคมิจิและคาคุโจกำลังดุเดือด ศึกระหว่างสองพี่น้องเซนจูปะทะซันสึและการต่อสู้ของอาซึชิและชิออนกำลังดุเดือดเลยทีเดียว เปิดมาที่การต่อสู้ของทาเคมิจิและคาคุโจ ทั้งสองกำลังแลกหมัดกันอย่างดุเดือด คาคุโจได้บอกกับทาเคมิจิว่า แก ฉันต้องต่อยแกอีกครั้ง แกถึงจะล้มลง อาซึชิที่กำลังมองทาเคมิจิปะทะคาคุโจอยู่ ตอนนี้ฉันต่อสู้เคียงข้างฮานากาคิทาเคมิจิ ดังนั้นฉันจะไม่แสดงตัวตนที่ขี้ขลาดออกมาให้เห็นเหมือนในอดีตอีกแล้ว มาเลย มัดดะละเมะ ทันใดนั้นเอง ชิออนก็ใส่สนับมือเตรียมที่จะสู้กับอาซึชิ และพุ่งตัวเข้าไปชกทันที น่ารำคาญชะมัด ไปตายซะ มัดดะละเมะ แกกำลังใช้อาวุธ อาซึชิสามารถหลบหมัดของชิออนได้ทำให้ชิออนตกใจเป็นอย่างมาก ฮะ ทันใดนั้นเองอาซึชิก็เหวี่ยงหมัดชกไปที่หน้าของชิออนอย่างจัง แกไม่มีวันที่จะไปถึงจุดสูงสุดหรอก หมัดของอาซึชิโดนเข้าไปเต็มๆที่หน้าของชิออนอย่างจัง และชิออนก็หมดสภาพการต่อสู้และลงไปนอนกลางดงตีน ตอนนี้แก๊งโตเกียวมันจิไคก็ได้ส่งเสียงเชียร์ทันที โตมัน โตมัน ตอนนี้การต่อสู้ตัดไปที่ศึกของอินุอิ วากะก็เริ่มพูดขึ้นมาว่า โตมันดูมีชีวิตชีวาจังเลยนะ อินุอิก็ได้พูดสวนขึ้นมาทันที ดูเหมือนว่าฉันจะไม่สามารถที่จะแพ้ วากะคุงทำไมถึงเปลี่ยนข้างไปอยู่แก๊งคันโตได้ล่ะ นายไม่ได้อยู่ข้างเซนจูหรอกเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ วากะก็ตอบไปทันทีว่า ใครจะรู้ล่ะ ฮะ อินุอิที่กำลังตกใจอยู่ ทำไมไม่ลองถามคนข้างหลังนายดูล่ะ ทันใดนั้นเอง อินุอิก็หันหลังไปดูทันที โคตรช้า เบงเคที่ตบหน้าอินุอิจนอินุอิลงไปนอนกองกับพื้น นายจะรับมือกับไอ้หมาน้อยตัวนี้อีกนานไหมวะ วากะ อินุอิที่พยายามประคองตัวและกำลังลุกขึ้นมา บ้าจริง แม้แต่เบงเคเองก็ด้วยเลย มาเปลี่ยนสถานการณ์กันเถอะ ที่นี่จะเป็นจุดจบของโตมัน ฉันไม่ได้อ่อนโยนเหมือนวากะ ดังนั้นเตรียมใจไว้ซะ ชิ อินุอิที่กำลังไม่สบอารมณ์อยู่ โคโค่ที่ได้แต่ยืนอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก ตอนนี้การต่อสู้ของสองแก๊งกำลังดุเดือด ตัดมาที่การต่อสู้ของเซนจูกับซันสึ เป็นอะไรไป เซนจู แกไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่ฉันคิดดิ เซนจูที่กำลังมีบาดแผลเพราะโดนซันสึเอาอาวุธของตัวเองฟาด เซนจูพูดขึ้นมาทันที ฮารุ ฉันจะเอาความสูญเสียของฉันมาจบกันที่นี่ ฉันเกลียดการต่อสู้ระหว่างพี่น้องเพราะความผิดพลาดของฉัน ฉันเสียใจนะ วันนั้นเมื่อไมกี้ทำให้มีบาดแผล ฮารุ ฉันขอโทษจริงๆนะ ทันทีที่เซนจูพูดจบ ซันสึก็เหวี่ยงอาวุธของตัวเองฟาดลงไปที่หัวของเซนจูทันที ทำให้เซนจูล้มลงไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น เธอไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับมันเลย รองประธานซันสึเอาชนะเซนจูแล้วเว้ย และสถานการณ์ก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว แย่แล้ว ทาเคมิจิพูดขึ้นมาในใจ ซันสึที่เอาชนะเซนจูด้วยอาวุธก็เดินออกไปทันที <laughs> สิ่งที่เธอทำในตอนนั้นเป็นเพียงแค่การกระตุ้น